อ่ะใช่ใช่อย่างนั้นละ คิดเหมือนกันเลยนะคะ <laughs> คุยอะไรกันอยู่เหรออ่ะมาฮิโร่จัง กำลังคุยเรื่องมังงะที่แนะนำให้กันอ่านเป็นประจำนะจ๊ะเฮ้ แนวยูริเหรอ หรือว่า บี แอล นั่นแหละนะผลของการเข้าใจกันและกันช่วงนี้ก็เริ่มหันมาอ่านมังงะโชโจบ้างแล้วละจ้าไม่ละอายใจกันเลยล่ะ ตอนที่แปดสิบแปดมาฮิโร่กับท่าทางใจเต้นแรง นึกว่าจะไม่ใช่เรื่องความรักทั่วๆไปกันซะอีกพยายามปรับเปลี่ยนภายในหัวอยู่จ้ะ ยิ่งฉากที่ทำให้ใจเต้นตึกตักนี่แหละดีที่สุดเลย ถึงจะดูจำเจแต่ก็ใช้มือทุบกำแพงก็ดีนะจับคางก็ด้วยพลังจินตนาการเร็วแท้ ใช้คำศัพท์ขั้นสูงจังเลยค่ะ
คุยอะไรกันเอ่ย
แล้วอะไรคือใช้มือทุบกำแพงเหรอ ทุบกำแพงในห้องค่ะทุบทุบก็ถูกจ้าแต่ไม่ใช่แบบนั้นน่ะ เป็นการให้คนที่ชอบอยู่ชิดกับกำแพงแล้วก็ใช้มือทุบนะจ๊ะอืมอืม แบบนี้เหรอ
เออ เออ โถ่เอ้ยทำเอาตกใจหมดเลย
<laughs>
เข้มแข็งไว้นะคะมิโยจัง
ทุบกำแพงงั้นเหรอผู้ชายอย่างฉันก็อยากลองทำเหมือนกันนะ นี่นี่นายโยตันลองทำหน่อยได้ไหมอะไดได้สิคะถ้ามาฮิโร่ต้องการ ฮะ ฮะ แบบนี้ได้หรือเปล่าคะ ว้าว จะเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ มิโยซังตายเรียบร้อย
สิ่งกระตุ้นรุนแรงเกินไปแฮะ
แล้วมีท่าทางอื่นอีกไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นซบไหล่หรือซิบหูดีนะ
ฮะซบไหล่เหรอ
ซิบหู
เกิดการฟังและเข้าใจความหมายผิดเพี้ยนไปกลายเป็นกระแทกต่อยหยิกบี้ ดูรุนแรงอ่ะ
ดูรุนแรงอ่ะ
อืม มาค่ะมาฮิโร่ ว้ายช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละหยุดหยุด
อ๋อน่ากลัวจังเลย
อะจริงด้วยสิ ถ้างั้นมาแสดงท่าทางกันเถอะทำท่าทางที่ทำให้ใจเต้นแรงได้นะ
ฮะ
แล้วก็เล็งมาฮิโร่จังเอาไว้ยังไงล่ะ
เออท่าของฉันก็ ท่าเปชึกนี่ค่ะพี่จ๋า <laughs> ไม่มีตังค์อ่ะ ของเขาก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ว้ายพูดเล่นพูดเล่นขอโทษที อืมถ้าถามแบบนั้นแล้วก็ ต้องเปลี่ยนห้องเรียนกันแล้วนะเนมูจังโนโดกะจัง อ้าวเดินเร็วเข้าหนึ่งสอง เอ๊ะ โธ่ตื่นได้แล้วนะ ว้าย นั่นไงนั่นไงฟุบหน้าอกนะผู้ชายก็ชอบ
แหมกำลังตื่นเต้นอยู่พอดีเลย
ฮะมีโอจริงยังไม่ตายล่ะ
งี้นี่เอง อืม เอาสิเชิญเลย
เออเอ๊ะกำแพงวอมาเรียเหรอ เออ
อืม
เอ๊ะอะไรเหรออะไรเหรอ
อืม
เอ๊ะ
อืม
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ๊ะเอ๊ะ
หน้าอกแข็งแหละ ทำอีกแบบคงจะดีกว่านะจ๊ะคิดไม่ถึงอ่ะโอ้ยจะได้นุ่มนิ่มด้วยโถเอ้ยหมดโอกาสซะแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป Translator คุณ Mint เฟซบุ๊กโอยามะ มาฮิโรโตะ
เออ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 มาฮิโร่จังว่าแต่มันต้องสลับบทกันไหมอะ
อ๋อ ฮะ
เออ
ชอบว่ะชอบหน้าสามชอบหน้าสามหน้านี้มากเลยหน้าน้องแบบ ฤดูฝนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะพอดีไม่สบายติดหวัดนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะ